ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกโพสต์อวยพรวันเกิดคุณแม่ หนุ่มนายณภัทรก็เร่งทำคะแนนร่วมอวยพรด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ฮอตหนักมากขึ้นแท่นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไปอีกคนสำหรับนางเอกซุปตาร์ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ที่ทั้งน่ารักทั้งสดใสมองเธอเมื่อไหร่ก็เผลอยิ้มออกมาได้เสมอ ไม่ว่าเธอจะมาในลุคหวานๆน่ารักจนใจแทบละลาย หรือสลัดลุคมาใส่แซบก็ความฮอตคือยืนหนึ่งมาตลอดค่ะ โดยในช่วงนี้ก็จะ happy in love เป็นพิเศษสุดๆ ก็ว่าได้ เพราะว่ามีโมเมนต์และความน่ารักกับหนุ่มนายณภัทรอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดทางสาวใบเฟิร์นก็ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ และมีน้องหมาของสาวใบเฟิร์นในเฟรม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่วิไลวรรณนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็ยังสวยและยังสาวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าสุขสันต์วันเกิดนะ ซึ่งทางด้านหนุ่มนายณภัทรก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมอวยพรวันเกิด คุณแม่ของใบเฟิร์นด้วยเช่นกัน ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นแซวคอมเมนต์ของหนุ่มนายกันเป็นจำนวนมากค่ะ